สวัสดีครับผมทีมงาน T G auto นะฮะวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะฮะ Honda ซี บี ห้าร้อย X สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ โคมตัวนี้เป็นโคมไฟหน้าตัวเดียวกับ Honda CBR หกห้าศูนย์ F สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เช่นกันนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าติดตั้ง projector ด้วยกันได้นะครับ อันนี้ย้ำไว้ก่อนนะ แล้วก็ผลงาน Honda CBR หกห้าศูนย์ F สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด โคมไฟหน้าระบบ แอล อี ดี ผลงานเราก็มีเยอะนะ อันนี้ไปชมกันได้เลยนะครับ นะฮะส่วนคันนี้จะเป็น ห้าร้อย X นะครับ โคมปกติเป็น แอล อี ดี นะครับ วันนี้มาอัปเกรดเป็น projector นะครับ mini TF LED นั่นเองนะครับ วงแหวนเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เอ่อมี Evil Eye พร้อมกับระบบหลอดเป็นระบบไบซีนอนนะครับ โอเคครับ เรามาดูวงแหวนกันนิดนึงครับ กล้องมันสะท้อนนิดนึงนะครับ ขอประทานโทษนะ ใช้ฟิลเตอร์นะฮะ ประมาณนี้เนาะ สวยงามเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้นิดนึง จะได้เห็นโครงรถหน่อยนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือวงแหวนสองชั้นครับ ระบบวงแหวน แอล อี ดี นะครับ เพิ่มเติมปิดวงแหวนเลยครับ เปิด Evil ครับ Evil เป็นสีน้ำเงินนะครับ สวยงามเลยนะฮะ ก็ไว้เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับ โอเคครับ เพิ่มเติมครับวงแหวนครับ เป็นสามชั้นนะฮะ ชัดเจนเนาะนะครับ ในกล้องมันอาจจะติดแสงสะท้อนนิดนึงนะฮะ ฟิลเตอร์หน้าเลนส์นะครับ ประมาณนี้ฮะ สวยงามครับ อันนี้คือสามชั้นนะฮะ projector นะครับ mini TF ระบบวงแหวน แอล อี ดี ไบซีนอนนะครับ ย้ำไว้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็โคมไฟหน้าเป็น Honda ซี บี ห้าร้อย X สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ระบบ แอล อี ดี เดิมนะครับ หลอดเดิมเป็น แอล อี ดี นั่นเอง มาอัปเกรดเป็น projector นะครับ หกห้าศูนย์ F สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ใช้ตัวเดียวกัน ย้ำนะฮะ โคมไฟหน้าตัวเดียวกันนะครับ เป็นระบบเอ่อหลอดเดิมเป็น แอล อี ดี นะ อัปเกรดเป็น projector ได้เช่นกันนะครับ ผลงานมีให้ชมอยู่นะ ขอกันเข้ามาได้นะฮะ โอเค เดี๋ยว อี พี ต่อไปมาดูรีวิวแสงกันอีกทีครับ วันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลานะฮะ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T G auto ไว้นะครับ ผลงานติดตั้ง projector bigbike และรถยนต์มากมายนะครับ รอทุกท่านอยู่เลยนะครับ แล้วก็จำหน่าย bigbike มือสองด้วยนะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ยินดีให้บริการนะฮะ วันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ